ผมวันนี้นะครับก็อยู่เชียร์รังสิตนะครับ วันนี้ก็โอ้โหคนเยอะมากเลยนะครับ ก็เราจะมาลุยกันเราจะมาดูโต๊ะแดงแผงจรนะครับ วันนี้ก็มาตรงนี้อ่ะดูครับผลบรรยากาศในงานก็ คนกำลังทยอยกันเข้ามานะตอนนี้ประมาณตีห้านิดๆตีห้านิดๆนะครับดูฮะเพียบเลยนะครับ ใครมีพระเครื่องอยากแบ่งปันนะครับ มาได้เลยนะครับ ผมนั่งอยู่ตรงบันไดเลื่อนพอดีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เชียร์รังสิตนะครับ ยกนี้ ทีมงานครับเสื้อแดงเสื้อใครครับเสื้อแดงนะครับเสื้อแดงอยู่เสื้อแดงคนเยอะมากนะครับวันนี้ นี่ครับกำลังครับมาถึงคิวแรกครับวันนี้ ยาวครับโต๊ะมีเยอะเลยนะครับ พี่นินสวัสดีครับ
อ้าวหวัดดีว่าไงพระแท้
นี่มีอะไรแบ่งวะ มาดูว่าไปนะ
ดูสนใจตรงไหน
ว่าไป
ก็ไป
ไข่รุ่นสอง
สามหมื่นห้า
โอ้สามหมื่นห้าเลยเหรอ
พี่มีตาช่าง
ผมตลับนะพี่เนาะ
อ่าพร้อมตลับ
ลดได้เยอะไหม
ลดได้พันหนึ่ง
โอ้ยไหวสองหมื่นสามได้ไหม
สองหมื่นสามไม่ได้สองหมื่นสามไม่ได้
เออ เออ โอ้ผมขายไม่ถึงอะดิ
หมื่นแปด
หมื่นแปดนะสองหมื่นห้าอ่ะหยับให้นิดนึง
เอ้ย
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก อ่าได้ได้
โอเค
จัดไป
จ่าย หนึ่งสองสามสี่ห้า
กำเท่าไหร่
ผมโอนให้อีกเจ็ดพัน นะหมื่นเก้า
อ่ะ อ่าได้โอนให้เท่าไหร่นะ
เจ็ดพันไง
อ่าโอเคโอเค
ขอบคุณครับเมื่อกี้นะครับผมซื้อหลวงพ่อไปได้นะครับเราจะมาขายนะครับเสียแบงค์เมืองสยามดูว่าพี่แบงค์ก็จะซื้อจริงหรือเปล่าไป แบงค์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมีของหวานมาให้ครับผม
มาเลยมาเลย
นี่ไปครับ เนื้อนวะพี่
เท่าไหร่ครับ
ขอสามหมื่นห้าได้ไหมพี่
สามห้า
ใช่
ส่วนคำได้ไหม
ได้ครับพี่มีตัวเลขได้เลย
ยี่สิบเจ็ด
โอ้ยเจ็ดไม่ไหวครับ
ได้ไหร่ครับ
เอาแบบเน้นๆเลยพวกกันสามหมื่นจบให้
สามหมื่น
บางๆ
โอเคติดตลับใบหนึ่งด้วยคุ้มคุ้ม
โอ้ขอบพระคุณครับจบง่ายครับ
นี่แบ่งกันขอบคุณครับโอนนะโอนนะ
ได้ครับโอนได้เลยครับหวานเจี๊ยบได้ค่าตัวแล้ววันนี้
พี่บอยแหม
อ่าพี่จ่าสวัสดี
สวัสดีครับ
ไปครับ
ไม่แวะตู้น้องเลย เป็นไงเป็นไงชุดนั้นท่วมเลยไหม
แวะ ผมก็นิดหน่อยพี่
พอได้เนาะโอ้แบ่งแล้วบอกแล้วว่าแบ่งไงแล้วแล้วได้ของอะไรไหมพี่วันนี้
พอได้ครับ ผมได้เป็นหลวงพ่อสว่างบล็อกแรกครับว่าจะไปหาพี่เอ๋
เฮ้ย เฮ้ย
พี่เอ๋อยู่ไหนอะพี่
โอ้ยแกไม่มาเหรอพี่วันนี้เฮ้ยพี่ขายผมก็ได้ผมก็ซื้อ
เอา ได้เลยพี่
เออ
ด้วยครับบล็อกแรกครับได้มา
ผมซื้อผมซื้ออืม
ก่อนแล้วกันพี่จ๋าเผื่อมีมุม
เอาเท่าไหร่พี่
เอาแสนเดียวพี่
โอ้พี่
ขอแสนเดียว ไม่งั้นผมไปหาพี่เดี๋ยวผมโทรหาแกผมก็จะโทรหาแกแหละงั้นไม่เป็นไรพี่
เออแกแกไม่มาพี่บอยแกไม่มาไม่มา
เหรอ อ๋อไม่มา แปดหมื่นเอาอย่างนี้พี่จ๋าเก้าหมื่นแล้วกัน
เก้าหมื่นนะ
ไวๆผมจะได้รีบไป
อ่าโอเคโอเคได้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 
โอเคขอบคุณครับพี่จ๋าเดี๋ยวไงโอเคครับ
ครับได้ได้ ได้ อยู่ไหนไม่ได้นอนพี่
อะไรอ่ะ
อยู่ไหนไม่ได้นอน
ทำไมอ่ะ
อยู่ไหนไม่ได้นอนอยู่ไหนไม่ได้นอน
ได้แล้ว เฮ้ยเท่าไหร่จ้า
นี่
เท่าไหร่
เป็นไงเป็นไงเป็นไง ซื้อซื้อมาสองแสนห้า
เอาเท่าไหร่ บล็อกแรกเลยเหรอ
บล็อกแรกดิโอ้โห
ไหนไม่ทันจ้า เป็นบล็อกเสริมเนี่ย
พี่อย่ามาหลอกผมมุกเก่าๆอย่ามาเล่นอย่ามาเล่น
อ่าเดี๋ยวจะให้เทียบดูนี่บล็อกแรกเป็นอย่างนี้นี่ โอ้ถ้าเป็นบล็อกแรกก็สบายสองแสนห้า
โอ้
ซื้อมาแพงไหมล่ะ
แล้วอันนี้บล็อกอะไรอ่ะ
มันเสริมไม่ทันหลวงพ่อ
เสริมเหรอ
เสริมเออไม่ทันหลวงพ่อเนี่ยบล็อกแรกเป็นแบบนี้นี่
พี่พี่พี่ซื้อได้อะไรอ่ะ
ไม่ซื้อไม่ซื้อไปไป เสียเวลานอน เป็นไงบ้างผลประกอบการวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็พอขายได้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าโอเคนี่ครับ ก็เดี๋ยวยังไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่ต้องนับอีกที ก็น่าจะได้ หลักแสนอยู่หรอกมั้งแต่ก็ไม่รู้เดี๋ยวค่อยนับอีกทีนี่ฮะจะย่อยทางของเราครับช่วงนี้ขายมาย่อยเพราะหลักซื้อเก็บมาย่อยต้องรีบขายนี่ฮะ กำลังจะกลับครับ ก็มีบารมีหลวงปู่ศิลานะครับ วันนี้นี่มาแบ่งๆเก็บละนี่ยังเหลือ โอเคนะครับ พอได้ค่าตัวครับวันนี้